เที่ยวชมในเมืองโบราณฮอยอันนะครับวันนี้คือสะพานญี่ปุ่น นะครับผมนะฮะสะพานญี่ปุ่นในก็จะเป็นคนญี่ปุ่นที่เขามาสร้างให้นะครับผมนะฮะ
อันนี้คือบรรยากาศไกด์กำลัง
เมืองฮอยอันเป็นเมืองที่ท่าเรือคึกคักที่สุดในช่วง
แนะนำอยู่นะครับ
สมัยพุทธวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะครับผมจึงเป็นเมืองที่ มีท่าเรือน้ำลึกขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นก็จะมีหลายประเทศที่เขามาตั้งถิ่นฐานแล้วก็เขามาค้าขายที่นี่นะฮะก็จะมีสองประเทศที่เขามาค้าขายแล้วเขาแต่งงานกับคนเวียดนามแล้วเขาตั้งถิ่นฐานที่นี่ก็จะมีคนจีนกับคนญี่ปุ่นนะฮะ ฝั่งไหนก็จะเป็นฝั่งของคนจีน ย้อนเริ่มจากจุดนี้เลยไปด้านนู้นก็จะเป็นฝั่งของญี่ปุ่น แต่ว่าปลายของพุทธวรรษที่สิบเจ็ดเนี่ยกษัตริย์ของญี่ปุ่นเนี่ยได้เรียกร้องคนญี่ปุ่นเนี่ยกลับบ้านหมดโดยการที่ปิดประเทศของประเทศเขาเพราะนั้นคือคนญี่ปุ่นเนี่ยกลับประเทศของเขาหมดเลยเหลือแค่คนจีนอย่างเดียวก็เลยคนจีนก็ข้ามไปฝั่งนี้หลังสถาปัตยกรรมของญี่ปุ่นมันเลยสร้างเป็นสถาปัตยกรรมของจีนคนจีนนะฮะ แต่ว่าสถาปัตยกรรมของญี่ปุ่นนี่เหลือได้แค่เดียวนั่นคือสะพานญี่ปุ่นอันนี้นะฮะสะพานญี่ปุ่นอันนี้สร้างในปีใดเสร็จในปีใดไม่มีหนังสือเล่มใดปรากฏแต่ว่าเวลาที่ทางเขาของสะพานก็จะมีรูปปั้นของตัวสุนัขแล้วก็ทางออกของสะพานนั้นนี้จะมีรูปปั้นของตัวลิงเขาบอกว่าสะพานญี่ปุ่นเนี่ยสร้างในปีจอแล้วเสร็จในปีลิงนะฮะอ่านี่ก็เป็นความคิดหนึ่งนะฮะ